HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Live ช่องเกมกาชาที่พาทุกๆท่านไปตะลุยความเกมนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Sword of Legend M Automaton นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะ วันนี้นะครับผมมีภาพขั้นสูงมาเนี่ย 80 ใบครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มตู้เพิ่ม rate หวันเทียนกันนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสีทองแท้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเพิ่ม rate อยู่ในตู้นะครับ กิจกรรมอ่ะจะเริ่มมาที่ 15 เดือน 6 นะครับจนถึงวันที่ 29 เดือน 6 นะฮะ ณ วันที่ผมทำคลิปเนี่ยก็เหลืออีกประมาณ 9 วันนะครับ ก็มีเวลาเก็บกันอยู่เนาะ ผมมีใบสุ่มอยู่ 80 ใบเนาะ วันนี้เราจะมาสุ่มตู้นี้กัน แต่ถ้าเกิดว่าออกก่อนนะครับ ถ้าหวันเทียนออกก่อน เราจะมาตู้ เฉินจินกันนะครับ เรามาดู rate ของหวันเทียนก่อนนะฮะ อัตราของตัวขั้นเทพหรือว่าตัวสีทองนะครับ จะอยู่ที่ 2% นะครับ แล้วหวันเทียนอ่ะจะอยู่ที่ 1.5% ที่เหลืออีก 0.5% จะเป็นสีทองทั้งหมดที่เหลือนะครับ นี่นะเขาจะบอกว่าหวันเทียนจะมี rate มากที่สุดนะครับ ตัวแรกจะเป็นหวันเทียนเลย และที่เหลือก็ 0.5% นะครับ ทั้งหมดนะที่เหลือนี้ ก็สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือหวันเทียนจะมีโอกาสออกมากที่สุด ถ้าเกิดว่าทองออกนะครับ แต่เขามีการันตีให้ด้วยนะครับ เกมนี้เขามีการันตีให้ด้วยก็คือ ทุกการสุ่ม 80 ครั้งอ่ะ จะได้ เกราะประดิษฐ์ในซีซั่น นะครับ ก็คือตัวในตู้เพิ่ม rate นั่นเองนะครับ ก็นั่นที่นี้ก็คือหวันเทียนเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าได้แล้วนะครับ มันจะ reset นะครับจำนวนนับนะฮะ ทุกการสุ่ม 10 ครั้งจะได้อย่างน้อยสีม่วง 1 ตัว การันตีให้นะครับ ตู้ของ เฉินจิน ก็เหมือนกันนะครับ เท่ากัน อัตราเท่ากัน สีทอง 2% สีม่วง 12% สีฟ้า 86% นะ โอเค เรากลับมาที่ตู้วันเสน่ห์ไหมนะครับ สุ่มจนกว่าจะได้นะครับ แต่ถ้าออกมาก่อนก็จะกลับไปที่ตู้แสงน้ำแข็งนี่นะ ทั้งหมด 80 ใบนะครับ การันตีให้เขาจะบอกว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดหน้าผมออกก่อน แป๊บ นี่นะครับ ผมเหลืออีก 78 ครั้งจะได้หวานเทียนนะฮะ ในนี้หน้าที่นี้ผมมีอยู่ 80 ใบนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะได้ก่อนหรือได้หลังนะ เอ้า ลุย ครั้งที่ 1 10 ใบแรกนะฮะ ในการสุ่มนะครับเขาให้เราเลือกกล่องอยู่ 3 กล่อง กล่องไหนก็ได้นะผมขอซ้ายสุดก่อน เคลียร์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  เอ้ยลืมใส่หูฟัง โอเค ไอ สีฟ้ามา1ตัวครับ ฟ้า ฟ้า ฟ้าครับม่วงหนึ่งอันนี้เป็น การันตีให้นะฮะอย่างน้อยหนึ่งตัวเนาะ ฟ้าครับ ฟ้า แล้วก็ฟ้า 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 <laughs> อ่ะ หนึ่งการันตีฟ้านะครับเขาจะบอกเลยนะครับเมื่อกี้78ครั้งใช่ไหมตอนนี้ก็เหลืออีก68ครั้งนะครับ จะได้หวันเทียน ขอให้ได้ก่อน อ่ะถัดมานะครับขอเป็นตู้กลางแล้วกันนะ ข้าม
HappyGachaDay
โอ้โหเรียบร้อยโถ่เอ้ย มันก็ไม่ยากนี่นะ <laughs> แม่พิมพ์มังกรนะฮะ เก่งครับหวันเทียนนี่เก่ง โอเคได้แล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายกว่าที่คิดนะฮะ ถือว่าไม่เค็มนะเกมนี้นะครับไม่เค็มเลย
ใช่มนุษย์
เรทอยู่ที่
จะไปยาก
2% พยายามอีกนิดนะจะไปยากอะไรนะมนุษย์ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งตัวมาแล้วนะครับขั้นเทพมันก็จะ reset ใหม่นะครับถ้าคุณอยากได้หวานเทียนอีกเขาจะบอกว่าอีก71ครั้งเขาการันตีให้อีก1ตัวนะครับ โอเคสรุปกันผมเหลืออีก60ใบนะครับ กลับไปที่กิจกรรมแสงน้ำแข็งกัน เฉินจุนของเรานะครับ rate เท่ากันลุยเลย ผมขอเริ่มจาก กล่องซ้ายก่อนเหมือนเดิมนะครับแล้วค่อยมาขยับมาตรงกลางเนาะ เอาข้ามไปเลยครับจะได้ไม่เสียเวลากัน หนึ่งม่วงการันตีนะครับ อันนี้ได้เกินการันตีมา1นะครับ เรียบร้อยเอ้ยก็ไม่ถือว่าเค็มนะ สีม่วงออก3ตัวนะ3ตัวใช้ได้ครับ อีก66ครั้งครับเฉินจุนไป ตู้กลางนะ เขาเรียกว่าลิ้นชักลิ้นชักกลางกล่องลิ้นชักแล้วก็กล่องเนาะปั๊บ ไม่ได้ครับถ้าออกมางี้คือ ไม่น่าจะได้ละ ถ้ามันได้แล้วอ่ะฉากมันจะดำไปแป๊บหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ตัวที่เพิ่มเหรียญก็จะออกมาหรือว่าตัวทองก็จะออกมาเลยใช่ไหม โอเค อีก56ครั้งครับ ขวาสุดครับ ผมสกิปไปเลยนะปั๊บหนึ่งม่วงโอ้โหดูทรงไม่ดีละ ทรงไม่ดีละ โอ้ อันนี้เค็มครับหนึ่งม่วงครับขอเอาไปดูหน่อยว่าใบผมเหลือเท่าไหร่โอ้อีก30ใบ <laughs> อีก46ครั้งนะครับจะได้ดาบไหมก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะ เอาซ้ายมาใหม่ครับ ข้ามไปเลย โอ้ไม่ได้อะ 2ม่วงนะครับ ต่อไป กลาง แล้วก็ขวานี่คือ10ใบสุดท้ายของผมเนาะลุย1ม่วง โอ้ตัวนี้ดีนะ จริงๆแล้วตัวนี้ดีครับ เร่ง speed ให้เพื่อนเนี่ยดี สำคัญมากครับ speed เกมนี้ โอ้เรียบร้อย1ม่วงการันตีครับผม10ใบสุดท้ายนะครับ ลุย ขวาสุด ข้าม อุ้ย1ม่วง ดูทรงจะไม่ได้ละ เอ้ย โอ้ ได้ทองครับ แต่ไม่ใช่ มันหลุด rate ครับผม หลุด rate ก็อย่างที่เราดูกันนะครับ ก็ตัวสีทองตัวอื่นก็มีโอกาสออกนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันจะน้อยกว่าตัวในที่เพิ่ม rate ให้นะ แต่ก็ได้มาแล้วนะครับ ใช้ได้เลยดีเลยดีเลย ตัวนี้ชื่อ ไปหลีถูซูครับผม เป็นตัวละครขั้นเทพนะครับ เยี่ยมเลย อ่ะสรุปกัน สรุปโอ้ครั้งสุดท้ายนี่ดูดีเลยนะ3ม่วง1ทองครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สามารถโหลดได้ store ไทยเลยนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับ แล้วก็แฟนเพจของเกมก็อยู่ใต้ description นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบายครับผม